วันนี้รับรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคน แล้วก็แรงโหวตทุกคนด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับเนี่ยก็จะไม่ได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีด้าในวันนี้ด้วย
อืมความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ได้รับรางวัลนี้
ขอบคุณทุกคนนะคะ ดีใจ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็ดีใจมากๆค่ะ ตื้นตันใจรู้สึกว่าด้วยทุกอย่างที่เราทำมาเราเราให้ใจกับมันเนอะตลอดการประกวดเราแบบเต็มที่กับทุกๆวัน แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เห็นนะคะ แล้วก็โหวตรางวัลนี้ให้ด้าค่ะ
จะบอกว่าปีนี้ก็เดินสายรับวันตั้งแต่ต้นปีท้ายปีต้นปียันต้นอะไรอย่างนี้เลยนะก็ถือว่าเออ
นั่นสิคะหรือว่ามันจะเป็นปีของเรา
เออ
เออ
ไม่ไม่เออฟาดไปเท่าไหร่แล้วสำหรับเรา
อันนี้เป็นรางวัลที่สองของปีนี้ค่ะ ก็ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
มัน ค่ะ มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบทำงาน
งานงานขนาด
ต่อไปใน
มากๆเลยค่ะ
เออ
มากๆเลย พอเราขึ้นไปรับรางวัลเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็อยากจะทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็หน้าที่ไม่ว่าใครจะมอบหมายอะไรให้มาเนี่ย เราก็จะทำให้เต็มที่ทุกวันค่ะ
พูดถึงงานตอนนี้เหมือนด้าเข้ามาทำงานในวงการมากขึ้นลงมาเต็มตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ค่อนข้างค่อนข้างเต็มตัวค่ะ เพราะว่าเราก็อำลาตำแหน่งไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าวาระการเป็นนางงามเนี่ยเราก็จบลงแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการผันตัวมา อาจจะเข้าวงการแบบเต็มตัว ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีมาประกาศเร็วๆนี้แหละค่ะ
หลายคนก็มองเรื่องสัญญา
ค่ะ
ที่ที่เราเอ่อกลับเข้ามาทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าสัญญากับกองจะหมดหรือว่าจะต้องมีสัญญาใหม่กับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับตัวเอง
ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นอะไรเรื่องสัญญานะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับกองกอง ที พี เอ็น ค่ะ แล้วก็ในอนาคตอันนี้ ก็ไม่รู้ค่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อน
เพราะว่าหลายคนก็จะมองว่าช่วงนี้เราสนิทกับพี่เอ
<laughs> ค่ะ
คนก็มองว่าอ้าวกลายเป็นลูกสาวพี่เอคนใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า ก็เป็นก็เป็นลูกสาวพี่เอค่ะ
เออ
พี่เอพี่เอเอ็นดูค่ะ ใช่ก็
แต่ไม่ได้ไปเซ็นกับพี่เอใช่ไหม
ยังไม่ได้เซ็นค่ะใช่ค่ะ
อืม พี่เอมีชักชวนมีแบบว่าทับทามไหมแบบว่าเออมาอยู่กับพี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงกับขนาดนั้นค่ะ
เออ
ก็พี่เอเอ็นดูค่ะ เพราะว่าด้าคิวค่ะ <laughs> เพราะเราน่ารักหรือเปล่า
จริงๆมีการคุยเรื่องสัญญากับพี่เอ
ไม่ยังไม่มีการคุยเรื่องสัญญาค่ะ เพราะด้าเองก็ยังติดอยู่กับกองค่ะ
กับกองเหลืออีกเยอะไหมคะนะคะ
เอ่อรวมทั้งหมดสามปีค่ะ
แล้วเหลืออีกเหลืออีก
ก็คือรวมก่อนหน้านี้
เหลืออีกประมาณปีครึ่งไหมคะ
ปี
โอ้ยเหลืออีกนาน
ปีครึ่งใช่ปีครึ่งค่ะ
อันนี้เล็งเล็งเล็งไว้ยังไงบ้างสำหรับอนาคตจะต่อไหมหรือว่าจะยังไงต่อหรือเปล่า
อุ๊ยอันนี้อันนี้ไม่รู้เลยค่ะนี่เป็นเรื่องของอนาคตเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทิศทางเราจะไปในด้านไหนด้วยใช่ค่ะ
เรียกว่าจะได้เห็นผลงานร่วมกับพี่เออนาคต
จะมีโอกาสไหม
มีโอกาสมีโอกาสแน่นอนค่ะนี่ก็
เออ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้ก็มีแบบการพูดคุยกัน แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือรอรอรอเขาเรียกว่าอะไรรอตกลงรอ
เรียก
ใช่
พูดคุยอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะนี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วกันรอให้ผู้ใหญ่พูดคุยกันก่อน
เรียก เรียกว่าในปีนี้จะเห็น part ในนักด้านของนักแสดงมากขึ้นกว่านางงามสำหรับเรา
น่าจะค่ะน่าจะอันนี้ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกคนด้วยนะคะเออ
แต่เรามีชื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงนางเอกดวงใจเทวพรหมรุ่นลูก
อุ๊ยแต่ว่าอันนี้ อันนี้เห็นในข่าวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมด้าไม่เห็นรู้เลยอ่าแต่ก็
เป็นดวงใจเทวพรหม
ไม่แน่ใจค่ะ อันนี้อันนี้เรื่องนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ
เพราะว่า อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ชี้แจง
ใช่ค่ะใช่
อ่านะผมพูดอันนึงประมาณว่าคือพี่เออ่ะเพิ่งเพิ่งประกาศติดเชื้อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเหมือนอยู่ในไทม์คนก็มองว่าอยู่ในช่วงไทม์ไลน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรา
ไม่ได้อยู่ค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่จริงๆด้าติดแล้วนะด้าเพิ่งหายแล้วนะ
เออ
<laughs> ติดอีกรอบก็จะกระไรอยู่นะคะ แต่ว่าก็ได้มีคุยกับพี่เอถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรอยากทานอะไรบอกได้เลยนะ แล้วก็นัดกันไว้แล้วว่าเมื่อถ้าพี่เอหายเมื่อไหร่ก็คือหมูกระทะแน่นอนค่ะ
เขาดูกังวลไหมพี่เอ
ก็คือ
พี่เอไปกังวลไหม
พี่เอเขาเขาดูกังวลด้วยความที่เขาป่วย
เออ
ไม่มีค่ะ ก็คือตอนนี้ก็รักษารักษาตัวอยู่ แต่ว่าพี่เอบอกว่าอาการไม่ไม่มีถึงน้อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องดูเป็น day by day นะคะ
เพราะว่ารูปที่เราลงบางทีเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นรูปสต็อกไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่แต่ว่าตั้งแต่พี่เอไปพบคนที่เสี่ยงไปโควิดเราก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันค่ะ
อืมก็ยังถือว่าเรายังอยู่ในเขตปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยหรือเปล่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็คือทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลย
หัวใจล่ะครับเป็นยังไง
โอเค
เออ
บ้าง
อุ๊ย
เออ
ตอบแบบดาราได้ไหม
เออ
อุ๊ยช่วงนี้
สีอะไรจ๊ะตอนนี้
ช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานนะคะ
เหงื่อเริ่มไหลแล้วจ้ะ
เอาเป็นไงบ้างลูก
เดี๋ยว วันนี้อากาศร้อนเนาะ
เนาะ ยังไงคะมีคนคุยหรือไงอ่ะ
เออ
ขยายความนิดนึงด้า
ไหนเล่าสิ
ขยายความเหรอ ก็ happy ดีค่ะ happy ดี
วาเลนทงวาเลนไทน์ก็เพิ่งจะผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็โอเค
เป็นชมพูหรือว่าเป็นอมแดงไปเลย
อุ้ยอมแดงเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือแบบชมพูใช่ไหมมุ้งมิ้งแต่อมแดงคือแบบมัน
อ่ะ
ถูกฉีด
อ๋อ
สุดๆแล้วเออ
มุ้งมิงพอแม่เบาๆ
แต่แต่หลายคนก็มองว่าแบบเอ้ยไม่ลงรูปคู่กันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันอยู่ที่แบบมันเป็นอะไร
ไม่ค่อยเปิดตัวไม่เคยเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ปิดแต่เราก็ไม่ได้แบบเปิดเผยค่ะ เราก็ใช้ชีวิตแบบเงียบๆใช่
ก็ถือว่ายังไปอ่าเขาเรียกว่ายังยังมีมุม moment ของกันและกันอยู่เนาะ
มีค่ะมีมีบ้างอุ้ยอากาศร้อนจังเลยเหงื่อไหลหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือคบกันมา ประมาณกี่เท่าไหร่ละ
นานนะครับ
นานแล้วค่ะนานแล้วก็หลายปีเลยค่ะ
เพราะว่าคนนี้เห็นบอกว่าเหมือนคอย support มาตลอดด้วยใช่ไหม
ใช่คอย support เคยแบบช่วยสอนการตอบคำถามนางงามด้วยใช่
แล้วจะมีโอกาสไหมอาจจะมีโอกาสได้เห็น moment รูปคู่มาบ้างไหมอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าลงดีไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนรอในอนาคตอุ้ยลงเลยอุ้ยไม่เสียงแว่วๆมาไม่รู้ค่ะเดี๋ยวรอรอดูก่อนในอนาคตเพราะตอนนี้ก็ตอบแบบดาราเนอะเราก็โฟกัสเรื่องงานจริงๆอ่ะ
ลงเลย
ทางเขาทาง
จริง
ทางพี่
เขา
จริงๆมันทำให้กระแสเราตกไหมพอเราเปิดตัวแฟนเราไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไม่นะคะด้ามองว่าการที่เรามีคนรักมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอ่ะเออเราไม่คือเราทุกคนเป็นมนุษย์เราพูดเรื่องความรักมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ทางทางทางฝ่ายชายเขาโอเคไหมในในมุมนี้อะไรเงี้ยว่ามุมแบบว่าไม่ได้เปิดตัวจ๋าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคใน
โอเคค่ะเขาโอเคเขารู้ว่าเราตั้งแต่เรามาประกวดเนี่ยเราจะต้องเป็นบุคคลสาธารณะคือเขาเข้าใจทุกอย่าง
สถานการณ์ตอนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่เขาเข้าใจค่ะ
เออจริงๆตัวเขาเองไม่ได้อึดอัดใช่ไหมครับที่ว่าอยู่ในเหมือนค่อนข้างจะ safe zone นิดนึงสำหรับเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้รู้สึกค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ปิดบัง แต่
อย่างด้วยด้วยความที่มันนานแล้วอย่างเงี้ยครับเราได้มองถึงอนาคตอะไรคุยอะไรกันบ้างไหมครับ
ยังค่ะ อีกยาวไกลเลยค่ะ ยังไม่เห็นภาพอะไรเลย
ก็
<laughs> ขอได้ลองทำงานก่อนเนาะ
เป็นการพัฒนาเรียนรู้กันไปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
คือคือคือเป็นการตกลงของคู่ว่าจะไม่ค่อยลงรูปสวีทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมคือต้องบอกว่าด้าก็ไม่ได้เป็นคนที่เปิดเผยขนาดนั้นตั้งแต่ก่อนมาประกวดหรือว่าเข้าวงการเลยค่ะ คือเรามีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมัน มันเก็บไว้อะแค่เราสองคนอะ มันแบบมันสวีทแบบแค่นาน
อืม
แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวถ้าโพสต์รูปเดี๋ยว เห็นนะคะ
คือเรียกว่าเขาเข้าใจเราทุกอย่าง
พอเข้าใจค่ะเข้าใจแล้วยิ่งมาประกวดเขารู้ว่าเราอยู่ในฐานะอะไรแล้วเขาก็โอเคค่ะ
อืมมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคู่เราใช่ไหม
ไม่เป็นเลยค่ะไม่เป็น ถ้าเป็นก็น่าจะเรื่องใหญ่อยู่ <laughs>